ตามสัญญา อ๋อ ตรงนี้จะเป็นเนโร่นะคะเนโร่
Another NMU. Wonder what Nero left behind this time.
แต่กำลังคิดว่าพี่เอิญต้องเติมน้ำมันรถว่ะ แป๊บหนึ่งนะคุณ เพราะไม่อย่างนั้นไม่น่ารอด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอวิ่งหาปั๊มน้ำมัน นี่ไง เรียบร้อยค่ะ
Fuel can. Oh, here we go.
เพราะ ไปต่อไม่น่าไหว มืดมาก ใช่ เน่สว่างแล้วค่ะ สว่างแล้ว ตรงนี้พี่เอิญเคลียร์ไปยังวะ น่าจะเคลียร์แล้วสิ หรือยังไม่มั่นใจ เดี๋ยวทำอีกรอบหนึ่งก็ได้ ต้องเอาสายอลำโพงพวกนี้ออกก่อนนะคะ ตามที่เอิญเคยสอนไป part ที่แล้วนะ แล้วก็จะมีตรงนู้นด้วย จะมีตรงนี้เสมอนะคะ มันจะมีตรงนู้นใช่ไหม แล้วมันก็จะมีตรงนี้ด้วยนะ เสมอเลย มันจะมีตรงนี้ด้วย มันจะมีด่านละ3อันแค่นั้นค่ะ ถ้าเราหาเจอ3อันก็คือปลอดภัยแล้ว อย่างนี้ก็คือปลอดภัยแล้วนะคะ แต่กำลังคิดว่า
Oh, god damn it. Fuse blown.
เหมือนของหายอะทุกคน ฟิว หายนะคะ
Now, where the hell am I gonna get a fuse?
แล้วจะไปหาฟิวจากไหนวะ เออ นั่นสิ โอเค ช่างมัน ข้างในนี้มีฟิวไหม เจอฟิวแล้วนะคะ
<laughs> Fuse, yes.
เรียบร้อย น่าจะโอเคมา ใส่ฟิวเลยจ้ะ
<sighs> Now we're in business.
เรียบร้อย กดเปิด เครื่องเลย
That should do it.
เติมให้เต็มเลย เก่งมาก
That should be it.
ดี เฮ้ย ปล่อยทิ้ง <laughs> โอเคมา หวังว่าจะไม่ alert นะคะ alert ไหม
Green lights are good.
โอเคเรียบร้อย
Green light, damn it. That's gonna bring them all down on me.
อ้าว ยังมีอยู่เหรอ
Here we go.
ชิบหายแล้ว ตรงไหน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันขึ้นว่ามันยังมีสัญญาณอยู่ เหี้ย มันอยู่ฝั่งนี้ มันจะไปอยู่วะ เนี่ย นึกว่ามีแค่3อัน ชิบหายแล้ว ตัดทิ้ง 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 โอเค โอเค โอเค
I think that's all of them.
โอเคโอเคโอเค โอเค ทุกคนตอนนี้ต้องวิ่งรีบวิ่งเข้าบ้าน ด่วนเลย ซอมบี้มาเต็มเลย เร็ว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 
Shit! Another Nero micro recorder.
ปิด ปิด ปิดบ้าน ปิดบ้าน ปิดประตู
Not sure I want to listen to this.
ปิด เกือบแล้วมึงเอ้ย พลาดไปอันเดียว ไม่ คือนึกว่ามันมีแค่อันเดียวจริงๆ มันมีแค่3อัน อันนี้ก็เป็นบทเรียนนะคะ ว่ามันมีมากกว่า3อันได้ เดี๋ยวเอิญจะรอเล่นเกมของคุณน้ำโมเลย
Yes, Nero ejector.
ทำได้ทำได้ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเลือกเป็นโฟกัสหรือ stamina นะ stamina เกมนี้สำคัญนะคะ เอิญจะให้เลือกให้ดีเขาวิ่งถึกนิดนึงอ่ะ ให้เขาวิ่งถึกนิดนึงนะ คะ
All right.
เดี๋ยวขออนุญาตนอนแล้วกันนะคะ เพราะว่าข้างนอกซอมบี้เยอะมาก
Oh, I'm just gonna close my eyes for a bit.
ถ้าออกตอน นี้น่าจะมีปัญหา เรียบร้อยเช้าแล้วนะคะ
Okay,
เนี่ยตอนเช้ากำลัง ดีทุกคน
let's go.
ตื่นมาก็จะพวกซอมบี้ก็น่าจะไปหมดแล้วนะคะ หวังไว้นะ ยังมีพวกซอมบี้อีกปะ โอเค ไม่มีแล้วทุกคนตามที่คิดไว้ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นที่พื้นที่ปลอดภัยของเราอีกที่หนึ่งเลยนะคะ อ๋อ น้ำมันเต็ม โอเค ไปตามในเรื่องกันต่อปะ เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวเอิญพอมีของแล้วเดี๋ยวไว้ก่อน ย่า เย้ รอดเว้ย ตอนนี้เอิญยังไม่ทำเพราะว่าของเอิญน้อยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ในตอนนี้อะนะ แต่ตรงไหนเอิญแวะปั๊มน้ำมันบ่อยจะจัดการที่นั่นเป็นที่แรกนะคะ เพราะว่าเราต้องการ safe zone ของเรา ในเมืองซอมบี้แห่งนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้
Still.
ถ้ามีไฟเปิดไม่ได้นะคะ ถ้าเปิดเดี๋ยวจะโดนดี ได้กระสุนสักที ขอบคุณค่ะ โอ้ ดีมากเลย
Okay.
ขอบคุณมาก สูดลมหายใจได้อีกกึบหนึ่ง
At last.
โอเค อยากดูซิว่า ใส่กระสุนยังเนี่ย ดีคอน ดีคอน ใส่กระสุนหรือยัง
Get in there. There we go.
อยากดูซิว่ามันได้ผลไหม เนี่ย ถ้าเรายิงไฟฟ้าใส่มันนะคะ เอ้า เอาทำไมอยู่ดีๆมึงก็ยังมากัดกูอีกทีอยู่ดีอะ เอ้าทำไมมึงไม่กัดกันเอง กัดกันเองสิ กัดกันเอง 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 เอ้า เออ ตีกันเอง เออ นั่นแหละ เออ ตีกัน ทุกคนมาดูซอมบี้ตบกันเองเปล่า ตบ ตบ เออ ตบ ใครจะชนะเอาสิ เออ <laughs> ดีมาก ทำดีมาก ทำดีมาก โอ้ยเหี้ย อีสัตว์ กูอุตส่าห์เพิ่งชม มันจะมีฤทธิ์พอสมควรปะ มันจะหมดฤทธิ์เมื่อไหร่อ่ะ ยังพอมีฤทธิ์อยู่นะฮะ ยังพอน่าจะใช้ได้อยู่ ปล่อยให้มันวิ่งตามสักพักแล้วกันเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันเป็นไรอ่ะ
Need that.
อ๋อตายแล้ว โอเค <laughs> อ๋อ ถ้ามันโดนช็อตไปจังหวะหนึ่งมันจะตาย โอเค โหทุกคนของที่นี่เยอะมาก เนี่ยมันมีซอมบี้ฝั่งนี้นะคะ ระวังนะ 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 เติมสุนยัง มีซอมบี้ฝั่งนี้นะคะ เจอเหยื่อแล้วทุกคนเจอเหยื่อละ เจอเหยื่อละ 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 เหยื่อมึงก็ไปหาคนอื่นสิเว้ย ที่ไม่ใช่กู อีเวน ไหนบอกว่าแถวนี้มีซอมบี้ กูไม่เห็นเจอซอมบี้สักตัว กูเจอแต่ตัวที่กูเพิ่งยิงดันยิงมันเนี่ยแหละ ไม่เห็นมีซอมบี้สักตัวเลยทุกคน อ๋อ มันตบกันอยู่ มันตบกันอยู่ทุกคน ทุกคนเกิดมวยซอมบี้เกิดขึ้น ใครจะชนะเอาแล้ว ตบกันไปโอ้ ฝั่งเขียวไม่ยอมแพ้โอ้โห ฝั่งเสื้อนี้สู้เต็มที่เลยนะคะ ชนะไปนะครับ ตอนนี้ อ้าว ยังไม่มีผลแพ้ชนะ อ๋อ ชนะแล้วนะฮะ <laughs> มวยซอมบี้นะฮะ
A lot of ammo left.
อ้าว ไอ้เหี้ยปล่อยกู ปล่อยกู ปล่อยกู หาเรื่อง หาเรื่อง มึง หาเรื่อง เราอาจจะต้องมาฝั่งนี้ แล้วเราก็หาทางปีนขึ้นเนโตรอันนี้ให้ได้ เราจะได้ไปฝั่งนู้นได้ เออ เจอทางแล้วทุกคน ใช่ไหม ใช่ทุกคน ใช่ละ ใช่ละ อันนี้ของจริงนะ น่าจะเยอะนะ เย็ดเค เป็นดงอ่ะ โอ้ชิต ชิบหายละ อย่า alert นะ อย่า alert นะ alert ตัวเดียวพอนะ ตัวเดียวนะ โอเค ตัวเดียว ตัวเดียวโอเคอยู่ ตัวเดียวโอเคอยู่ เดี๋ยวถ้าหลายตัวก็ไม่ไหวเว้ย
You got
ไปไหม
Whatever the hell you not here. This camp
โอเค โอเค โอเคโอเค
is mine.
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นวัย รุ่นใจเย็นเย็นนะ
It's not yours.
ใจเย็น นะ
You got that? Yeah, that's right.
ต้องทำได้ ต้องทำได้ เรามาหลบในนี้ก่อน
No more for you.
เราต้องทำให้ตัวหนึ่งติดเชื้อเป็นของเราให้ได้เว้ย แล้วมันก็จะไปกัดกันเองเว้ย แต่ก่อนอื่น พี่เอิญขอจัดการตัวนี้ก่อน เพื่อความสบายใจ ว่ามันจะไม่มีตัวไหนมาแทงข้างหลังกู เชี่ยแล้วแม่งอยู่เป็นดงเลยว่ะตรงนี้เฮีย เฮียเอ้ย ไม่เคยเป็นตามแผนกูเลย ไม่เห็น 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 ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นก็เฮียแล้ว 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 ชิบหายแล้ว ตึบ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  ไม่เป็นไปตามที่คิดเลย แน่จริงก็ขึ้นมา แน่จริงก็ขึ้นมาสิ ขึ้นมาฝั่งไหน แน่จริงก็ขึ้นมา อยู่ไหนวะ อ่ะ อ้า กู ไปกู มาเป็นทาสฉันซะดีมากลองไปตีพวกเดียวกันเองเออนั่นแหละเก่งมากลองไปตีพวกเดียวกันเองลงไปสิอีควาย เออตีพวกเดียวกันเองตีพวกเดียวกันเองเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออสิ่งที่กูต้องการนั่นแหละทำดีมาก ทำดีมากเพื่อน ส่วนมึงไป เออนั่นแหละเกิดการตีกันแล้วครับทุกคนซอมบี้ตีกันเอง <laughs> มาดูกันใครจะชนะนะฮะอ้าวตบกันแล้วตบกันแล้วยังไม่มีใครยอมแพ้ใครอ้าวล้มไปหนึ่งอ่ะเหลืออีก3ตัวค่ะตบกันแล้วอ้าวตาย <laughs> เฮ้ยตัวนี้แข็งแกร่งว่ะคงกระพัน <laughs> พี่เอิญมีความสุขกับอะไรแบบนี้จริงๆเหรอวะ มีความสุขจริงๆนะทุกคน ทำลายเสร็จก็แดกมีอยู่2อย่าง มาเร็ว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 เออมามา ความโง่ของกูแล้วกูไปยืนใกล้ทำไมวะไอ้เหี้ยเจ็บสัตว์ พระเจิญพระจงพระเจ้าพระเจ้าจอร์จ มีถังแดงขอบคุณค่ะพี่เอง คือ ไม่รู้แหละว่าหิ้วมาทำไมแต่หิ้วอุ๊ย
Hey, babe. Yeah, I cleaned him out. That won't be bothering you no more.
เดี๋ยวจะจัดการให้นะจะไม่มี
Hey,
ใคร
me again.
ทำให้เธอวุ่นวายใจอีกนะโอ้นี่หลุมศพซาร่าเหรอ ชั่วโมงสองได้มา1 ชั่วโมงครึ่งแล้วเหรอเนี่ย
Deacon, I gotta tell you something.
ดิ๊ก หนู
Hey, it's okay.
ฉันมีอะไร ต้องบอกเธออะ
Just
You told me that we shouldn't come back, and I didn't listen to you. I mean, I knew that it was getting worse, but
None of us knew it was gonna blow up like this, this fast.
You don't understand. I don't know what I would do if I lost.
ไม่ คุณไม่เข้าใจ
This is my fault.
Hey,
สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นความผิด ของฉัน
you're not losing anyone.
ไม่มีใครเสียใครไป
I promise. Remember?
ผมไม่สัญญาโอเคไหม โอเค
Deacon, wait!
Sarah, come on.
ดีคอนเดี๋ยวก่อน
There's a kid here.
Wait.
Hey.
มีคนบาดเจ็บอยู่ตรงนี้
Hey, are you okay? Come on, we gotta find your parents, okay?
ซาร่าอย่าเข้าไปใกล้ ไม่ไม่ไม่ซาร่ามันเป็นซอมบี้โอ๊ย
We really gotta go.
Stabbed me.
โอ๊ย
Oh, hell.
เด็กแทงว่ะ โอ้
Oh, hell.
อ๋อ นี่คือเหตุผลว่าทำไมซาร่าโดนแทงนะ คะ
I don't know. I don't think it's that bad.
คงไม่คิดว่าแย่มากอะ
Just hold this here as steady as you can.
กดแผลไว้ กดแผลไว้
I don't think so. I think I can walk.
วิ่งไหวไหม โอ้ ย
You gotta get enough.
ฉันคิดว่าฉันน่าจะวิ่งไม่ไหว เราใกล้ถึงแล้วนะ รีบๆหน่อย
2 hours ago, this place was calling the feds.
Yeah, they must have evacuated.
Yeah, they must have bugged the hell out.
เราต้องรีบออกจากที่นี่ แล้วก็ย้อนมา
Yeah, she's burning up.
ตรงที่เจอกับ
The knife must have nicked her kidney or something.
Butcher แล้วนะ คะ
She's turning septic.
แล้วก็
How you doing, little sister?
ฝากซาร่าขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไป
So stupid. This little kid. This
เธอเป็นแค่เด็กเอง อะ
little kid.
เป็นเด็กตัวเล็กๆเอง
Hey, help me.
มา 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 ช่วยกัน
Ah, shit.
เสียเลือดมากแล้วอะ
Hey, Mom.
โอ
You don't want to be when they come through?
้ เรา คงไม่อยากอยู่ที่นี่ถ้าพวก
We gotta get to the roof.
ซอมบี้มา
Flag down one of those choppers. All right.
ขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วเปิดแสง แล้วก็เรียกเครื่องบินมานะคะ
See if you can rest over here.
เราน่าจะต้องพักตรงนี้ได้แป๊บหนึ่งนะ
Easy, easy.
ใจเย็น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 
<sighs>
เป็นไรไหม
She reminded me so much of my little sister, you know?
เพิ่งเด็กผู้หญิงเมื่อกี้เตือ น
Because we used to play that hide-and-seek game all the time.
ทำให้ฉันนึกถึงน้อง สาวของฉัน เรา เคยเล่น
And she would just
ไฮซีกันตลอดเวลา เลย
hide her head in her coat just like that.
ไข้ขึ้นนะคะ น่าจะไม่ไหวแล้ว เริ่มมีการเพ้อแล้ว
But nothing like that. She's burning up.
นางกำลังร้อนมากเลย ตัวร้อนมากแล้วนะคะ
Jesus. Look at him. We gotta move.
ดูสิดูพวกมัน เราจะ ต้อง
We ain't going that way.
ไปเดี๋ยวนี้เลย ไม่ได้แล้วเราอยู่ไม่ได้แล้ว เร็ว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 
All right. Hey, sweetheart, can you move?
ซาร่า
Boozer.
เดินหน่อย นะ
Yeah, I got her. Go find us a way out.
อดทนหน่อย ไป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  อุ้ยใครแม่งยิงวะ เฮ้ย
Okay, everyone hold on.
มีคนบ้าอยู่ข้างนอก รอตรงนี้แป๊บนึง รอตรงนี้แป๊บนึง วิคิดอะไรอยู่
Okay. You get his attention.
นายอะ
I try to sneak up behind
ไป หลอกล่อมันหน่อย เดี๋ยวกูฆ่ามันเอง
It's nothing, it's nothing. Go, go.
ไปไปไปทำได้
Let's go.
ไปไป โอเค ยิงเลยดิ๊ก
Sir?
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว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 
Hey, I'm unarmed. I'm unarmed.
ฉันไม่มีอาวุธ
Now listen to me, listen to me.
ฉันไม่มีอาวุธ ฟังก่อนฟังก่อน
My girl's out there, she's been stabbed. We're just trying to get to the roof.
มีผู้หญิงโดน แทงอยู่ข้างนอก
And there's a helicopter waiting. So listen.
ฟังก่อน ฟังก่อน ฉันไม่ได้ฆ่า
I didn't know anything about your wife being killed.
เมียนาย
I am sorry, sir.
ไม่ได้เป็นคนทำ อย่าทำอะไรโง่ๆ ปล่อยปืนเดี๋ยวนี้เลย ฉันไม่ได้ฆ่านาง อย่าโปรดขอร้องหยุด หยุดไม่งั้นยิง โอ้ ดิกเมื่อก่อนยังใจดีมากๆนะคะ ดูจากที่การที่เขาเลือกที่จะเจรจาเสี่ยงชีวิตเขาอะเพื่อเจรจากับคนน่ะ
Deke, what happened to you?
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นดิกเกิดอะไรขึ้น
What's wrong?
Let's go.
น่าจะเป็นครั้งแรกที่ดีฆ่าคนนะคะ ที่เอิญเข้าใจ เพราะว่าเขาดูตกใจ
Wait, we need help. She's been wounded.
มากเลยเมื่อกี้
What's wrong with her?
Well, she's not.
อันนี้ก็ เหมือนเดิมนะคะ
Whatever the hell's going on out there, she's been stabbed.
เรา ต้องฝากซาร่าขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปนะคะ เอาไปทุกคน ไม่ได
Okay, listen, O'Brien.
้ ฝากไว้คนที่ เจเจโอไบรอันนะ
If we don't get her to a hospital, she's going to die.
There are no more hospitals.
ถ้าไม่พานางไปโรงพยาบาลตายแน่ๆ
Oh, come on, no more hospitals. You got doctors, you got triage, you got a MASH unit.
มีหมอ ไม่ใช่หรอ มียา
Oh, look, I'm just a grad student, okay? I got volunteered for this. I'm not even supposed to be out here.
Brian.
โอไบรอัน
Okay.
รับนางไป
Shit. I've only got room for two of you, okay? Two.
มีสถานที่ให้แค่ 2คน
For two.
We're overweight, okay?
เท่านั้น หมายความว่าไงแค่
I can only take two of you, two.
2 คน เอาพาไปได้แค่2คน
Come on, help me, come on.
เร็วเร็วเร็วช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วเร็ว
All right, sweetheart.
ไม่เป็นไร นะ
It's okay.
คุณจะต้องไม่ เป็นไร
You're gonna be all right.
I got her.
ได้นางแล้วได้ นางแล้ว
I'm gonna be right back.
ผมจะไปตามกลับมาผมสัญญา
Okay, Boozer, let's go. We gotta get on that.
Hold on, hold on.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ก่อน
We gotta get on that chopper.
I heard what he said. There's only room for two on that chopper.
ได้ยิน ที่เขาพูด แล้วว่ามันมีที่แค่2คน
Go.
มึงไป เถอะ
Go with her.
ไปกับเมียมึงอะ
I'll be okay.
กูไม่เป็นไรหรอกเว้ย
Look, I've been through worse shit than this before.
เคยผ่านเรื่องแย่กว่านี้มาแล้ว
You know?
แต่ดีด้วยความรักเพื่อนนะคะ ทิ้งเพื่อนไม่ได้นะ
Where are you going?
จะไปไหนกัน
What?
Where?
ต่อจะไปไหน
Where?
Refugee camp west of Three Finger Jack.
ไปที่ริฟจิวแคมป์นะคะ ไม่
Boozer is never gonna make it without me.
บรู เซอร์คงไม่รอดถ้าไม่มีผม เอาแหวนไปนะซาร่า เดี๋ยวผมจะไปทวงคืน
I want this back.
เดี๋ยวจะไปเอาแหวนคืนนะ
You coming?
ไปไหมเนี่ย
No.
เขาไม่ไปค่ะ
Deke!
ดิ๊ก มึงคิดที่อะไรอยู่เนี่ย
Oh, shit. What did you do?
มึงคิดที่อะไรอยู่วะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุนะคะ ที่ทำไมดีกับซาร่าถูกพลัดพรากจากกันนะ โอ้สงสารเลยอ่ะ
You rest easy, okay? I'll be back to check on you, and I know, yeah, you didn't want me to, but
เดี๋ยวจะ กลับมาคอยเช็คตลอดนะ
I guess Boozer's right. I
คิดว่าบูเซอร์เคยพูดถูก
can't help myself.
ไม่น่ามาคาดหวังอะไรกับเรื่องแบบนี้เลย
It's like I said,
เหมือนกับที่เคยคิดไง
I'll be back.
เดี๋ยวจะกลับมานะ โอ้ สุดท้ายแล้ว เหมือนซาร่าอาจจะตายนะคะ เพราะว่ามันมีศพอยู่ตรงนี้ แต่ซาร่ามันไม่ได้มีแค่ชื่อเดียวนะดิก ดิกรู้ไหมว่าคนชื่อซาร่ามัน
Boozer?
เยอะมากเลยอะ
Another Nero chopper.
บูเซ อ
Wonder what the hell they're up to.
ร์ ข้าเอ้ยกูมาอยู่ตรงนี้แล้ว ที่กูเคยเล่าให้ฟัง <laughs> กูเจอศพซาร่าด้วย <laughs> แต่กูไม่แน่ใจว่ามันคือซาร่าไหม บูเซอร์ทำไมเงียบจังวะ บูเซอร์ บูเซอร์ อ้าวชิบหายแล้ว บูเซอร์กูเป็นไรวะเนี่ย อ้าวแล้ว กูก็ต้องกลับไปหาเพื่อนแล้ว บูเซอร์น่าจะอาการหนักแล้วนะคะ เดี๋ยวนะต้องกลับไปหาเพื่อน เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย แต่ตอนเนี้ย มันกลับไปยังไง <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน เฮ้ย แต่มันเริ่มมืดแล้วว่ะ จะเป็นอะไรปะวะ ใครมันทำมอไซค์กูหล่นวะ หรือตอนแรกมันหล่นอยู่แล้ว หล่นอยู่แล้วแหละ คิดในแง่ร้ายทำไม ขอเติมน้ำมันหน่อยฮะ ยกจักรยานยนต์ขึ้นมาก่อนนะฮะ เติมน้ำมัน ขอบคุณมากดิ๊ก <laughs> โอเค โอเค กลับรถก่อน มันเริ่มมืดแล้วอ่ะทุกคน แต่พี่เอิญเป็นห่วงบูสเตอร์ เดี๋ยวกลับไปหาบูสเตอร์แป๊บหนึ่งนะคะ เขาเงียบไปแล้ว เนี่ย เขาเหมือนดีเขาอยากกลับไปเพื่อจะเช็คไอเฮลิคอปเตอร์นะคะ ที่ซาร่าเคยนั่งมา โอเค ยังคงไม่ยอมแพ้เรื่องเมียนะฮะ เมีย number one แต่มึงไม่ห่วงเพื่อนเลยเหรอ เพื่อนมึงไม่ตอบวอมานานแล้วเนี่ย
Shit, that's right. I gotta finish burning out these nests.
มันจะมีพวกลังอยู่นะคะ เหมือนมีคนยิงกับซอมบี้ตรงนั้นว่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ กูควรช่วยไหม ถ้ามีน้ำใจก็ควรช่วยอ่ะ โอ้โห โดนซอมบี้เด็กลุมเหรอ
Where is it? God damn it, it's gotta be close.
หรือซอมบี้เด็กลุมเหรอ นี่กูเผาผู้รอดชีวิตไปด้วยปะวะเนี่ย
Damn freakers, burn!
มึงก็ด้วย มึงก็ด้วย นี่กูเผาผู้รอดชีวิตไปด้วยปะวะ <laughs> กูมาช่วยเขาให้มันดีขึ้นหรือกูมาพักมาฆ่าเขาเองวะเนี่ย <laughs> ไม่ คือใน logic เอิญอะเอิญนึกว่าเกมมันไม่น่าจะทำให้ผู้รอดชีวิตตายไง เออ เอิญก็เลยโยน Molotov ไปเลยว่า <laughs> ตายอ่ะ
Nest. Burn it down.
จริงๆการ ก่อสงครามก็เป็นหน้าที่ของเรา
プレイステーション。